โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อยู่ไหนวะรถเนี่ย
ดื้อพี่จะเรียกหนูว่าดื้อ
หนูไม่ได้ดื้อนะ
ตูม
หนูไม่ดื้อค่ะ หนูเป็นเด็กดีแล้วเชื่อฟังด้วย
นะครับนะครับ
อุ้ย เดี๋ยวชมปั๊ม
ตกใจละสิ ตกใจละสิมันไม่ระเบิด นี่หนูดูตูม
เฮ้ย พี่หาทำ
ตูม
ทำทำไมคะ
ให้หนูตกใจเล่นไงตูมตูม เอารถพัง โอ้ยแล้วที่ซ่อมอยู่แค่นี้เองอ่ะ โอ้
สมน้ำหน้า ว้า
ได้
ย
ส่วนหน้าพี่ได้
ว้าย ตกใจไหมล่ะตกใจไหมล่ะ โอ้ตกใจจังเลยว้าย โอ้ตกใจ ตกลงใครดื้อกันแน่คะเนี่ย หนูดื้อหรือพี่ดื้อ พี่เสียว ทำไมไม่พูดด้วย ถ้าไม่พูดนะ หนูจะ
อะไรนะครับ
ทำไมพี่ไม่คุยกับหนูคะ ฮะ พี่เขียวทำทำไมอ่ะ ใครดื้อกันแน่พี่เขียวหรือเดวดื้ออะ เออ เออสภาพนี่อะ จะเรียกหนูว่าไอ้ดื้อแหม หมอมาไวด้วยนะ
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดค่ะพี่หมอ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉีดด้วยครับ
พี่ผู้ชายฉีดไหมครับได้ครับ
อืม อืม
เรียบร้อยครับ
ใครดื้อกันแน่ฮะ ใครกันแน่ที่ดื้ออ่ะ
ก็หนูดื้อใส่พี่ก่อนพี่ก็ดื้อกลับ
พี่นั่นแหละดื้อหนูยังไม่ได้ดื้ออะไรเลย ไม่ทำอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
ตกใจไหมล่ะ ตกใจไหมล่ะ ตกใจไหม
ไม่ตกใจ อืม คือหนูดื้อแล้วพี่ต้องดื้อกลับเหรอฮะ
ไม่ตะกี้หนูหนูตอกย้ำพี่ที่ปั๊มไงครับรถเสียพี่ก็เลยจัดให้
ฮะ ก็เลยรับไม่ได้
ครับได้ครับ
รับได้แล้วขับรถชนทำไม
ก็อยากให้หนูตกใจไง
ทำทำไมฮะแล้วก็มาเดินอยู่เนี่ยน่ะ อืม นี่พาวอยู่ไกลไหมอ่ะอ๋อพาวอยู่ไหนก่อน พี่เสีย
หนูบอกรถเร็วหนูบอกรถเร็ว
ฮะ หนูบอกได้นะเดี๋ยวหนูบอกให้ หนูบอก ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ พี่คะ พี่คะ
ไม่ครับ
ไปด้วยได้ไหมคะ
ว่า ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รถไปไหนกันนะ
เอ่อรถเสียครับ ไปที่ไปพาวได้ไหมครับ
เผามันต้องทะเลทรายเลยนะพี่
เอ้ย ซาเอ่อ ซากุระก็ได้ครับ เดี๋ยวผมโบก โบกไปต่อครับ
ไปพาไหมเดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรครับซากุระซากุระเลยครับ เดี๋ยวเสียเวลาพี่ชายครับ
ไม่เสีย อยู่ได้ ยาว
โอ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 เคครับงั้นพาวแล้วกันครับ
อยู่ได้ยาวเลยเหรอคะ
ๆครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีขับรถไปชนคนเราเนาะ
รถเสียครับ
รถเสียอะไร ขับรถชนอ่ะ ถ้าเสียมันยังซ่อมได้
เอาไปชนอะไร เอาไปชนอะไรกัน
ให้หนูพูดไหมล่ะคะ
ถังน้ำมันหรือเปล่า
คนปกติเขาไม่ทำกันค่ะ
ถึงแล้วบอกนะครับผมหลับแป๊บนึงนะครับ
หนูหลับด้วยค่ะ
อ่าหลับกันหมดเลย ผมหลับด้วยคนได้ไหมเนี่ย
พี่อย่าหลับนะพี่พี่ขับก่อน พี่เขียวไม่ให้ฟาร์มมาดิพี่เขียวไม่ให้ไปคราฟด้วยบัตรอะ
ถึงแล้วครับ อ้าวหลับกันหมดเลย
พี่เขียว
เตือนเตือน
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
โอ้ขอบขอบคุณมากครับ พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
ขอบคุณครับพี่นัท
ครับ
ฝากคนข้างหลังด้วยนะครับพี่นัท
อันนี้เอาไปทิ้งลงน้ำได้ใช่ไหม
เออกู
โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่พี่นัทพี่นัทพี่นัทเปิดประตูหน่อยครับเดี๋ยวผมดึงไมค์ครับ น่าจะน็อกครับ
มาถึงแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับพี่นัท
ครับไว้เจอกันครับ
เจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ